สวัสดีทุกท่านครับผม ตามที่เห็นครับ บ่อนี้เป็นการเจาะบาดาลด้วยมือใช้มือเจาะนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้งานมายาวนาน แต่ก็ติดตรงที่เคยมีน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมทีนี้ก็เลยมามาเจาะเพิ่ม หมายถึงว่ามาไล่น้ำขี้ตมขี้ดินที่ติดอยู่ด้านในนี่ออกเรียบร้อยแล้วฮะอันนี้กำลังทดลองเห็นไหมครับนี่ครับ ใสเหมือนเดิม ใสปิ้งครับแล้วก็ให้ช่างไปเจาะเพิ่มฝั่งนู้นอีกหนึ่งบ่อนะครับ เป็นการเจาะบาดาลด้วยมืออ่าหลายท่านที่เคยติดตามช่องนี้อยู่ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ทักมาหลายคอมเมนต์เลยว่าเมื่อไหร่จะเจาะให้ดูอีก เพิ่นน่าสิเจาะแล้วครับ น่าจะทำแล้วนะครับ น่าจะทำเสร็จแล้ว ขออนุญาตพูดไทยด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านฟังภาษาอีสานบอถนัด ต้องใช้เครื่องสูบน้ำช่วยนะครับ เอาไหลน้ำแล้วอะไรเป็นบอไหลเบิ่งก่อนเป็นบอ
กำลังไล่อยู่ครับ
นี่กำลังไล่อยู่ครับขี้ต้มหลายบอนี่คือเสียมนะครับ ประมาณสี่นิ้ว
เลี้ยงแล้วก่อนมันจะเหียน
ขั้นตอนการเจาะก็ไม่ยากครับ เหมือนการเจาะทั่วๆไปครับนี่ครับเสียมนะเจาะเสร็จแล้วนะตอนนี้กำลังไล่ดินโคลนตมที่อยู่ด้านล่างขึ้นมา โดยการใช้เครื่องสูบน้ำแต่เดิมบ่อนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมอยู่ประมาณเอวทำให้บ่อนี้โดนปิดโคลนตมปิดหมดเลยครับนะไม่สามารถใช้การได้ หลักการก็คือต้องใช้อุปกรณ์เจาะบาดาลเหมือนเดิมครับ ใช้หลักการเดียวกันกับการเจาะบาดาลทุกประการครับนะใช้เสียมทะลวงไปก่อนนี่ตามท่อตามเหล็กแป๊บเลยนะครับ เสียมบ่อนี้ประมาณสี่นิ้ว บ่อกว้าง สี่ถึงห้า นิ้วเลยนะครับ จากนั้นก็นี่ฮะขี้ตมมันเหนียวก็เลยต้องใช้น้ำน้ำมาจากไหนครับ สังเกตว่าน้ำเราจะต่อมาจากนู้นครับบ่อแรกอ่าใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากบ่อนั้นมาป้อนบ่อนี้ เพื่อให้น้ำในบ่อเต็ม แล้วก็ใช้เครื่องนี้สูบออก พวกโคลนต่างๆเหนียวๆดินโคลนต่างๆเหนียวๆก็จะขึ้นมาครับ สีดำเมื่อกี้ยังเป็นสีดำตอนนี้เริ่มสีแดงๆแล้วนะครับ แล้วก็มีทรายขึ้นมาแล้วฮะนี่แต่ก็เป็นทรายทรายขาว แหล่งที่อยู่ของน้ำอ่ารอสักพักหนึ่งครับต้องใช้เวลา เพราะเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับ ขั้นตอนนี้ ต้องเอาโคลนดินต่างๆขึ้นมาให้หมด ก้นบ่อจะได้สะอาด แล้วก็สามารถเปิดตาน้ำได้ ข้างล่างจะเป็นโพรงนะครับ โพรงเล็กๆ ถ้าเอาพวกนี้ขึ้นมาได้หมดขั้นตอนนี้ก็จะสำคัญนะครับ เอาขึ้นมาหมดปั๊บ ตาน้ำก็จะเปิด จากนั้นน้ำก็จะใส ย้ำว่าเป็นน้ำใต้ดินนะครับ ไม่เกินสิบเมตร จุดนี้นะครับ ไม่เกินสิบเมตร จากระดับพื้นข้างบนนี่แหละลึกลงไปไม่เกินสิบเมตรก็จะเป็นที่อยู่ของน้ำนะครับบริเวณนี้ครับหมดเลย นะเจาะตรงไหนก็จะเป็นหลักการเดียวกัน ไม่ใช่น้ำบาดาลนะครับเป็นน้ำใต้ดิน นะครับแต่ผมใช้คำพูดว่าเจาะบาดาลจะง่ายกว่านะครับ ให้ช่างไล่น้ำให้ได้ก่อน เร่งเครื่องครับ เอาขึ้นมาให้หมด แต่ก่อนเป็นสีดำครับเริ่มเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว หลังจากนี้ถ้าสำเร็จก็จะกลายเป็นสีใสๆแล้วครับ ย้ำว่าน้ำนี้สามารถใช้ดื่มได้นะครับดื่มได้เพราะเป็นน้ำใต้ดิน อีสานเพิ่นนำสางครับนำบ่อนำสางเปลี่ยนสีขาวสีแดงสีดำเนี่ย สีดำๆเป็นโคลนนะครับโคลนเหนียว ก็จะสลับ สีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับแล้วแต่สภาพข้างล่างว่าเป็นอย่างไร ครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับตอนนี้ไล่ก้อนหินก้อนกรวด น้ำเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ จากดำมาเป็นแดงแล้วเป็นขาวขุ่นจากนั้นก็จะเป็นใสครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับเมื่อน้ำใสแล้ว นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะไล่พวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ครับทรายก้อนหินก้อนกรวดเยอะเลย นะครับถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับรอให้น้ำใสแค่นั้นเอง นะครับผมก็ขอบคุณทุกความเห็นครับที่หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาให้ความสนอกสนใจหรือว่าอยากชมคลิปเก่าๆก็ย้อนไปดูในช่องนี้ได้นะครับผมทำไว้แล้ววิธีการเจาะอะไรต่างๆนะครับ วันนี้มาไล่น้ำหลังจากที่เกิดน้ำท่วมบ่อ นะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ